มาดูกับโหมดมุมมองใต้น้ำ สามดี นี่คือการสาธิตให้เห็นว่า GARMIN สามารถทำได้นะครับ และถัดจากนี้ไปก็จะเป็นลักษณะเมื่ออยู่หน้างานจริง มันจะมีข้อดีอย่างไรบ้าง กดดูสักครู่ได้เลยครับผม
อย่างนี้หมายถึงว่าเราทอดสมอไม่ตรงไม่ตรงกองห่างกองไปหน่อยเนาะนะครับเห็นไหมครับ นี่ลักษณะของ mark นี่เป็นโหมดที่มีเฉพาะของ GARMIN นะครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวจะขยับขยับใหม่นะครับจะขยับใหม่ น้ำน้ำไม่ค่อยไหลรอบนี้ก็เลย ทอดตรงกองไปเลย น้ำอยู่ที่ประมาณแปดสิบเมตรเนาะ อ่าแล้วคราวนี้โหมดนี้ครับก็จะมีในตระกูลของ Echo Map นะครับ จี พี เอส Map ก็จะมีโหมดเหล่านี้ได้เห็นว่าการฉายสัญญาณนะครับทับหมายเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับให้ดูโหมดของ Sounder ศูนย์หน้า นี่ครับเขาเข้าเชื้อนะครับเข้าเชื้อ เชื้อโอเคอยู่นะครับเป็นเชื้อลูกปลาด้วยเนาะเดี๋ยวหนึ่งนาทีรู้เรื่องครับกัดแล้วกัดของบังแล้วครับกัดของบังแล้ว ยังไซยังยังไม่เจอของใหญ่นะครับ มาแล้ว
ว้าโจ้ยเดี๋ยวได้ไอ้อย่าทำอย่าเข้าใกล้ก่อนไม่เข้าใกล้ก่อนไม่ได้เดี๋ยวเสียของ
ดู เนี่ย โอ้ย
ปลาไม่
แต่ข้างๆก็ยังเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับตัวนี้ดูดูบังนะครับเมื่อกี้ตวงแล้วนะครับปงแดงอ่าตัวต่อไปครับเป็นปลาอะไรตัวต่อไป อ่าตัวต่อไปมันต้องแคบต้องแคบครับ เราเกี่ยวไส้ไข่ไม้ขัดไส้ไฟขันไม้ ปลาไรปลาปลาไรปลาไรเนี่ยที่
หัวเทียมเว้ยหัวเทียมเว้ย
โอ้แล้ว
ใส่ไฟด้วยเอาใส่ไฟไปด้วยเอา
เราใส่ไฟเราใส่ไฟ โอ้ไฟไฟเขียว
หัวเทียมหัวเทียมเจ็บไหมโว้
ไฟเขียว
โว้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 
เออแล้วหัวเลี่ยมครับหัวเลี่ยมปากแนบปากแนบ
โอ้ หัวเทียมเว้ยเห็นไหมเว้ย
เออสองครับนี่นับอ่าสองแต้ม
โอ้ยใจไล่เว้ยเออเฮ้ยร้อน
สองแต้มเลยนะครับสองแต้ม เออหัวเสียบโว้ย
เออเห็นไหม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ยับเร็วทีเดียว หัวเทียมเว้ย
เอาแล้ว อืมหัวเลี่ยมได้สามโลได้ อืมหนาเลี่ยมครับหนาเลี่ยมสามโลได้